โรงเรียนคงทองวิทยาตั้งอยู่ที่ 135 หมู่ 1 ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เริ่มเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสังวรคุณ หลวงพ่อเต๋คงทอง เจ้าอาวาสวัดสามงามในสมัยนั้น ได้มอบที่ดินจำนวน 25 ไร่ 3 งาน และอาคารเรียน 2 ชั้น 12 ห้องเรียน พร้อมทั้งได้มอบคติธรรมให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นข้อคิดในการศึกษาว่า ขอให้ลูกทุกคนจงผาสุกเจริญในธรรม ต่อมาโรงเรียนคงทองวิทยาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเสด็จมาวางศิลาฤกษ์ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 และเมื่อหลวงพ่อแย้มฐานยุตโต ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสามงาม ท่านได้สนับสนุนโรงเรียน โดยมอบอาคารเรียนหลวงพ่อแย้ม และอาคาร 5 นอกจากนั้น ท่านยังให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนคงทองวิทยาสืบมา ปัจจุบัน โรงเรียนคงทองวิทยาได้รับการอนุมัติให้เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 โรงเรียนคงทองวิทยา บริหารงานโดยนางลัดดาวันสารตินิรันดร ผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยาในปัจจุบัน มีนักเรียนจำนวน 1,974 คน มีข้าราชการครูจำนวน 95 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน รวมทั้งสิ้น 121 คน โรงเรียนคงทองวิทยาได้มีการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยการนำกระบวนการ 3RS 8CS เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ทางโรงเรียนคงทองวิทยาได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วย Flip C Model
หมายถึง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นตามทฤษฎีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน โดยใช้แนวคิดห้องเรียนกลับด้าน และการจัดการเรียนรู้ด้วยบทเรียนออนไลน์ ซึ่งข้าพเจ้าได้พัฒนาขึ้น ประกอบด้วยขั้นตอนการจัดกิจกรรม 2 ส่วน 8 กิจกรรม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
และได้มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านช่องทาง YouTube
สวัสดีครับก็ กลับมาพบกับช่อง Physics by ครูโน้ตนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นบทที่ 3 ละเป็นเรื่องของแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับ มาดูถัดมาไปดูโจทย์กันนิดหนึ่งนะครับโจทย์พิจารณาเขาบอกว่าปริมาณใดทางฟิสิกส์ ที่บอกให้เราทราบว่าวัตถุนั้นมีความเฉื่อยมากหรือน้อย โอ้โหอันนี้สบายมากสุ่มเลขที่ขึ้นมานะครับแล้วได้เลขที่ที่ครูบอกทั้งห้อง1และห้อง2ต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกนะครับตอบคำถามนี้ถูกถ้าตอบถูกจะได้คะแนนด้วยนะครับก็โพสต์คำตอบมาเลยเราจะเป็นพิเศษนอกจาก Physics Challenge เนาะนะครับก็คือ เลขที่ที่ออกนะครับเลขที่22ใครที่เป็นเลขที่22ของทั้งสองห้องครับตอบคำถามข้อเมื่อกี้ลงมาใต้คลิปนี้จะได้คะแนนพิเศษด้วยโอเคเนาะนะครับ
ทางโรงเรียนคงทองวิทยาได้จัดทำบทเรียนออนไลน์ KTLMS เป็นระบบการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอน ซึ่งระบบ LMS สามารถอำนวยความสะดวกในการสร้างบทเรียนให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียน การจัดกลุ่มผู้เรียน การสร้างแบบทดสอบ การสร้างเนื้อหาและกิจกรรมร่วมกัน การประเมินผล เพื่อเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สอน ผู้เรียน ผู้ดูแลระบบ ด้านการป้องกันการแพร่ระบาด โรงเรียนดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่รัฐบาลประกาศ ดังนี้ 1. โรงเรียนดำเนินการตั้งจุดคัดกรอง จุดวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือ และขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธี จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ จุดลงชื่อเข้าออกโรงเรียน โดยการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและสมุดบันทึก 2. โรงเรียนดำเนินการฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณอาคารเรียน อาคารสำนักงาน และบริเวณโรงเรียน 3. โรงเรียนดำเนินการให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยทุกคน และทำจุดเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ในบริเวณโรงเรียนและที่นั่งในโรงเรียน 4. โรงเรียนดำเนินการจัดโต๊ะเรียนและเก้าอี้ในห้องเรียนไม่เกินห้องเรียนละ 25 คน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม 5. โรงเรียนดำเนินเฉพาะกิจกรรมที่จำเป็น โดยใช้สถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี เช่น ลานอเนกประสงค์ ลานโดม และลานใต้อาคารเรียน และกำหนดจุดเว้นระยะห่างทางสังคม 6. โรงเรียนดำเนินการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสในห้องเรียน และบริเวณที่นักเรียนใช้ร่วมกันด้วยแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ 7. โรงเรียนดำเนินการจัดทำรั้วกั้นสำหรับให้นักเรียนต่อคิวซื้ออาหาร จัดจุดเว้นระยะห่างในการเข้าแถวซื้ออาหาร จัดระยะห่างของโต๊ะรับประทานอาหาร ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 8. โรงเรียนดำเนินการจัดตั้งจุดล้างมือ จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร ทางเข้าห้องสุขา และห้องประชุมต่างๆ 9. โรงเรียนดำเนินการจัดทำป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์ มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในโรงเรียน และสื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนคงทองวิทยา พร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเต็มที่ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนคงทองวิทยา ขอขอบพระคุณคณะผู้ตรวจราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูง ที่ได้มาตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลของโรงเรียนคงทองวิทยา ขอบพระคุณค่ะ